พี่ถามคุณหน่อยเห็น
ครับผม ครับผม
เกี่ยวบุฟเฟ่เป็นยังไง
เปล่าครับคือแค่บ่นเฉยๆครับผมคือแบบผมอะแค่เขาเรียกว่าอะไร
กินเยอะเป็นคนกินเยอะเออใช่
ไปกินเป็นคนกินเยอะแล้วก็เดือนเนี้ยเป็นแบบการกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวรอบที่แบบเจ็ดแล้วมั้ง
อืม
คือมันไม่ได้เหงาพี่แต่มันแค่แบบว่าคือสำหรับผมว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะเรากินเยอะไงแต่ว่าเราดันไปถ่ายทวิตแล้วไปเจอแบบเออ checklist
Checklist อ่า
ว่าเคยเคยเล่นกันไหมมันจะมี checklist แบบคุณเคยทำอะไรคนเดียวมาแล้วบ้างแล้วเราก็นั่งไล่อ่านแล้วเราก็ดู checklist เคยดูคอนเสิร์ตคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยทำนู่นคนเดียวไหมเคยอ่ะเคยไปนู่นคนเดียวไหมเคยกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวไหมเคยแล้วเราดูไปดูมาแบบเอ้ย checklist นี้ทำไมเราเคยทำคนเดียวแบบเกือบหมดเลยวะ
ครับ
ก็เลยแบบเขียนลงไปทวิตดีกว่าแบบเออ เรา มันอาจจะดูเศร้านะแต่ว่า
ดูเศร้าจัดเลย
เราแค่กินเยอะเฉยๆมันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ
ครับ
ไปกินบุฟเฟ่ต์คนเดียวได้อะ
มันคุ้มกว่าพี่สับ
ไม่มีใครแย่งกิน
คือ <laughs> ใช่ไม่คือเราเราเป็นคนกินเยอะแบบ
ใช่มันกินไม่อั้นด้วยใช่ครับ
ใช่แบบถ้าเป็นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรอาหารประเภทเดียวกัน
ครับ
อย่างเช่นแบบปิ้งย่างหรือชาบูอย่างเงี้ยเราไปกิน
อ่า
à la carte อ่ะ
มันแพงนะ
เรากินเยอะจนมันแบบ มันแพงเว้ยเออมันทะลุ
อืม
ใช่เราเป็น top spender แน่นอนแต่ว่าถ้าเราไปกินบุฟเฟ่ต์อ่ะเราคุมราคาได้แล้วเรากินได้เท่าเดิม
กินได้เท่าเดิมกินได้ไม่อั้นใช่
เออแล้วถูกกว่าเราด้วย
ครับ
สาเหตุกินเยอะแค่ไหน
โห
กินเยอะแค่ไหน
คุณภูวินคุณน่าจะกินเยอะไง
เว้ยกินเยอะครับกินเยอะเพราะว่า
กินเยอะครับแต่ว่าออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่คือแบบทั้งสองทั้งสองคนเป็นคนกินเยอะเพราะว่าเป็นคนออกกำลังกายเป็นคนเล่นกีฬา
ใช่ครับ ครับผมใช่ครับ
แล้วทำไมไปกินคนเดียวไม่ชวนเพื่อนไปเพื่อนไม่ไม่ไปด้วยเหรอ
เพราะว่าชีวิตประจำวันปกติเราไปกินข้าวคนเดียวไงเราทำงานเราก็มีเวลาเรากินข้าวแล้วไปทำงานต่อไง เอออย่างเช่นแบบวันนั้นที่เราเขียนก็คือแบบเราก็บ่นว่าเราวิ่งงานไงแบบตอนเช้าเราไปทำงานหนึ่งแล้วเรามีเวลาเว้นกินข้าวแล้วไปทำอีกงานหนึ่งเงี้ย
อย่างก่อนกินกับหลังกินรู้สึกความรู้สึกต่างกันนะแต่ว่ารู้สึกผิดไหมแบบเฮ้ยฉันเร็วไปเปล่า
ปกติก็ไม่รู้สึกผิดนะมีวันนั้นเนี่ยแหละพอไปไถ checklist นั้นน่ะก็รู้สึกแบบเออหรือว่าเป็นที่เราที่เราผิดปกติที่กินบุฟเฟ่ต์คนเดียว อืม
แต่อี checklist นั้นมันเช็คเพื่ออะไร
จำไม่ได้แล้วผมจำได้ว่าแบบมันแค่ขึ้นมาใน feed เฉยๆเหมือนแบบคุณเป็นคนแบบทำอะไรคนเดียวบ้างเออ
คนเดียวบ้างอ่า feel ศิลปินเนี่ย
ใช่
ฟิตติส
เยอะเหมือนกันใช่
ครับยังไงครับ
อยากไปกินเพื่อนเขาเหรอ
อ๋อจริงๆแล้วจริงๆแล้วไปกินด้วยกันบ่อยครับผมแต่ว่าแค่ไม่ลงสื่อครับผมนะ
เฮ้ย ครับผม
ตอนเห็นเห็นเขาวินั้นของเขาเรารู้สึกไง
<laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูเศร้าจังเลยอะ แต่ผมแต่แต่ผมเข้าใจนะบางทีแบบเวลาเราทำงานเสร็จเหนื่อยๆแล้วเราผ่านร้านอาหารที่แบบว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็แวะเหมือนกันเพราะด้วยความเรากินเยอะแล้วมันก็ช่วยประหยัดด้วย
<laughs> ใช่ครับ
สุดๆครับพวกเราสองคนกินเยอะมาก
รู้สึกแบบว่าแข่งแข่งกินจริงจังอะไรเงี้ยแบบแบบ
โอ้โห
เฮ้ย
เองอะไรเงี้ย
เราสองคนเคยไปกินบุฟเฟ่ต์กัน แล้วคือเป็นแบบว่าทำงานเสร็จแล้วคือมันเหนื่อยมากคือกินกันแบบ
อ่า อืม
สุดเหมือนกันใช่ครับหลายถาดเหมือนกันฮะ
ครับผม คือถ้าแข่งกินเนี่ยผมว่าแข่งได้แต่ว่าหลังแข่งแล้วจะสภาพเป็นไงอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะพี่กินเยอะจริง
คือคือ
กินเยอะกว่าใช่
ผมผมว่าเยอะกว่าผมว่าเยอะกว่า
เขาผ่าน
กินเยอะๆเราสองคนกินเยอะอย่างเงี้ยร้านแปะป้ายอะ
<laughs> แปะป้ายแบนเหรอ
โอ้ย <laughs> ไม่ไม่กลัวครับไม่กลัว
คำเตือนเหรอบอกผมว่าผมเชื่อว่าน่าจะมีนักแข่งที่ถูกแบนไปแล้ว
คำเตือน
นักแข่งกินที่ถูกแบนไปแล้วผมว่าพวกผมน่าจะเทียบกับพวกเขาไม่ได้
เราจะ
แล้วแล้วแล้วอย่างแบบกินเยอะขนาดนี้แบบดูแลยังไงแบบยังเป็นหุ่นดีอยู่เลย
เข้าฟิตเนสออกกำลังกายเพราะว่าแบบเหตุผลที่ต้องกินเยอะเพราะว่าเราใช้พลังงานเยอะอยู่แล้วเราออกกำลังกายเยอะอยู่แล้ว
อ้าว เป็นออกกำลังกาย ใช่ครับใช่ ครับผม
ไม่ได้ลำบากในการเอาออกแบบว่า
เฮ้ยถามผมอินในเรื่องนี้ออกกำลังกายเนี่ย
ไม่แต่เราเราต้องเลือกกินไงเออ
เราเลือกกินใช่ใช่ คือว่าเราสองคนเป็นสายแบบว่ากินเยอะแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ใช่ ใช
แบบเว่ลาเรากินบุฟเฟ่ต์เราก็เลือกกินนะว่าเราจะกินแบบอะไรบ้างใช่ครับใช่ใช่
ใช่ ใช่ ครับผมถ้ามีใครสนใจที่จะเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ผมนะผมไม่ติดนะครับผมไปได้นะครับ ฮะ อะไรที่เป็นเนื้อเนื้อสัตว์
เนื้อครับเนื้อไม่ติดมันครับผม
อ่าใช่โปรตีนเน้นโปรตีนนะ
ไม่ติดมันใช่อย่างเช่นสมมติเราไปกินชาบูอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าเลือกจิ้มซอสไม่จิ้มซอสเหมือนกันผมไม่จิ้มซอส
เออ
ผมไม่กินซอสเลย ใช่ครับคือเน้นเนื้อมันจะเป็นโปรตีนทั้งหมดเลยเอาแล้วไงล่ะเข้าเรื่องจริงจังซะแล้ว
ใช่ใช่ อืม
ไอ้นะครับ <laughs>
แล้วมีอะไรแบบ มีอะไรแบบพีคๆบ้างที่แบบเราทำคนเดียวได้
มีอะไร peak ๆอีกบ้างเหรอคือมันไม่มันก็ไม่เชิง peak หรอกอ่ะสำหรับเรามันไม่ peak แต่กับแบบการแบบอ่ะไปคอนเสิร์ตคนเดียวไป music fest คนเดียว
อันนี้เศร้ามาก
ดูหนังคนเดียวอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้มันแปลกไหมแต่ว่าเราก็ทำมาแล้ว
ไม่แปลกลูก
ไม่แปลก
นะคุยค่ะไปทางฝั่งโน้นเลยเออเดี๋ยวไม่แปลกแล้ว
ไม่แปลกอะเออหรือไปด้วยกันไหมครับ
ดูหนังคนเดียว <laughs> คือดูหนังคน
อะอะไรมาอะไรมา
ดูหนังคนเดียวเนี่ยคือผมสามารถทำได้เฉพาะเรื่องที่ผมชอบแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ครับใช่
checklist พอมี checklist ไหม เยอะเท่าเขาไหมคนเดียว
อืม
เที่ยวคนเดียวผมผมเป็นคนไม่ค่อยทำอะไรคนเดียวเลยครับทำไงดีล่ะ
อืม
ใช่คือแบบว่ามันเหงาไปอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำคนเดียวคือดูหนังที่ชอบแล้วกัน
อืม
ซุปหนังซูเปอร์ฮีโร่ผมดูคนเดียวได้
อ่า
ใช่แต่หนังผีดูคนเดียวไม่ได้ครับกลัวครับ
ก็เนี่ยนางผีดูคนเดียวไม่ได้ชวนเลยพี่ๆเลย
<laughs> เชื่อเลยพี่นะ
<laughs>
โอ้ยไม่หรอกโอ้ โอ้ครับ